Top สาม นะคะที่โรคร้ายที่คนไทยเนี่ยเป็นกันเยอะมากที่สุด
ครับ
สวัสดีค่ะ แทจาก เจ็ดสองสี่ Insure และ
ครับ สวัสดีครับ ผมหมอวีนะครับ จาก Doctor Anywhere ครับ
วันนี้เดี๋ยวแทขออนุญาตนิดนึงนะคะ
ครับ
ก่อนที่จะถามคุณหมอออนไลน์นะคะ วันนี้ใกล้สงกรานต์แล้วค่ะ ทาง เจ็ดสองสี่ Insure ของเรานะคะ มีของขวัญเล็กๆน้อยๆที่อยากจะให้ทุกคนนะคะ ได้อุ่นใจก่อนที่จะไปเที่ยว ซึ่งนั่นก็คือประกันโควิด สิบเก้า ฮะแน่ใครยังไม่มีหรือว่าหมดอายุไปแล้วนะคะ ดูท้ายคลิปนี้เลยค่ะ เราแจกแน่นอนค่ะ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องถามหมอออนไลน์กันเลยค่ะ
ครับ
วันนี้แทจะขอพูดในเรื่องที่เข้ากระแสซะหน่อย นั่นก็คือเรื่อง top สาม นะคะที่โรคร้ายที่คนไทยเนี่ยเป็นกันเยอะมากที่สุด
ครับ
โรคแรกนะคะใน สาม อันนี้ก็คือโรคหลอดเลือดในสมองค่ะ หรือว่าสโตรกใช่ไหมคะ
ครับผม โรคนี้นะครับก็เป็นเรื่องของเรื่องเกี่ยวกับเรื่องหลอดเลือดสมองนะครับ ซึ่งพบว่าปัจจุบันเนี่ยเจ้าโรคตัวนี้ครับ
ค่ะ
ทำให้เกิดอัตราการตายนะครับ
อืม
แล้วก็อัตราการพิการเนี่ยในคนไทยครับสูงมากเป็นอันดับต้นๆเลยครับ ไม่ใช่แค่คนไทยนะครับ ยังมีคนต่างประเทศทั่วโลกอะครับ ก็พบว่าอัตราการตายแล้วก็อัตราการพิการเนี่ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกๆปีทุกๆปี
ค่ะ
เพราะว่าตัวโรคนี้มันก็มีความรุนแรงนะครับ ตั้งแต่เบาๆจนถึงรุนแรงมาก
แล้วถ้าสำหรับสัญญาณค่ะ
ครับ
ที่จะบอกว่าเป็นโรคนี้ค่ะ มีอาการอะไรบ้างคะ
ครับ อ๋อสำหรับอาการนะครับที่พบได้ก็คือจะมีเรื่องของอาการแขนขาอ่อนแรงนะครับข้างใดข้างหนึ่งหรือว่าจะมีเรื่องของพูดไม่ชัด
อืม ค่ะ
มีปากเบี้ยว มันจะมีวิธีการจำง่ายๆครับจำง่ายว่า fast ครับ F A S T นะครับ
ค่ะ
F คือ face ครับ
ค่ะ
face ก็คือหน้าของคนเราครับ ถ้าเกิดหน้าเนี่ยมันมีเรื่องของปากดูเบี้ยวๆนะครับ แล้วก็ตาเนี่ยครับปิดไม่สนิท
อืม ทั้งหน้าเลยไหมคะ หรือว่า
มันจะเป็นข้างใดข้างหนึ่ง
อ๋อค่ะ
นะครับเป็นฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
ค่ะ
ส่วนตัว A A คือ arm arm คือแขนขาอ่อนแรงข้างใดข้างหนึ่งอย่างเฉียบพลันนะครับ
อา
S ก็คือ
ค่ะ
speech คือคำพูดครับ คือพูดไม่ชัด รู้สึกลิ้นแข็งแข็งพูดไม่ค่อยชัด ถ้ามีอาการอย่างนี้ปุ๊บ ก็ให้รีบไปโรงพยาบาลครับ T คือตัว time คือรีบไปโรงพยาบาลยิ่งไปไวนะครับ
ค่ะ
ก็ยิ่งมีโอกาสฟื้นกลับมาได้ไวมากยิ่งขึ้น
แปลว่าในส่วนของเวลาเนี่ยสำคัญ
ใช่ใช่เลยครับ
คือถ้าเกิดอาการเหล่านี้ขึ้นมารอไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับให้รีบไปโรงพยาบาลเลยครับ
อืม แล้วถ้างั้นใครที่มีปัจจัยเสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้ได้มั่งอะคะ
ครับ ปัจจัยเสี่ยงนะครับก็จะพบได้จากเรื่องของคนที่เรื่องของมีเรื่องโรคประจำตัวนะครับ อย่างเช่นพวกเบาหวานความดันไขมัน
ค่ะ
หรือมีโรคหัวใจนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีเรื่องของคนอ้วน ซึ่งปัจจุบันเราพบได้บ่อยมาก
ค่ะ
นะครับ รวมทั้งการใช้ชีวิตที่ผิดปกติไปจากยุคปัจจุบัน
ผิดปกติมีอะไรบ้างคะเพราะว่าเผื่อเราจะได้มาเช็คตัวเองว่าเอ๊ะเรามีความเสี่ยงไหมใช่ค่ะ
ผิดปกติใช่ไหมครับ เป็นด้วยหรือเปล่าใช่ไหมครับ โอเค ผิดปกติเนี่ยก็อย่างเช่นเรื่องของการนอนพักผ่อนไม่เพียงพอ
อ๋อ
ความเครียด แล้วก็เรื่องการขาดการออกกำลังกาย เรื่องอาหารการกินครับ
ค่ะ
เพราะทุกวันนี้เรารับประทานอาหารที่แบบมีทั้งหวานมันทอดเยอะมากเลยครับ
อืม ถ้างั้นก็ไม่น่าแปลกใจเลยนะคะว่าทำไมมันถึงเป็นปัญหาระดับโลกที่หลายๆคนเป็นเพราะว่ามันเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันของเราที่ใช้กันอยู่แบบไม่
ครับ วิธี ใช่
ไม่ดูแลสุขภาพนั่นเอง
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นถ้าวันหนึ่งค่ะ
ครับ
เราถูกวินิจฉัยเลยว่าเราเป็น
ครับ
โรคหลอดเลือดในสมอง ทีนี้เราต้องเกิดความกังวลแน่นอน
อืม
เราจะ
ครับ
ใช้ชีวิตร่วมกับโรคนี้ยังไงดีคะ
อ๋อ โอเคครับ อย่างแรกที่เราต้องมีก็คือต้องมีเรื่องของความรู้ก่อนครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดเราเวลาเราไม่รู้เรื่องอะไรก็ตามเนี่ยเราก็จะมีความกังวลใช่ไหมครับ อย่างเช่นเรื่องของการหาคุณหมอครับ เวลาเราไปโรงพยาบาลเนี่ยปรึกษาคุณหมอนะครับคุณแทไม่ใช่แค่ว่าเอ้ยต้องกินยาตัวไหนอะไรยังไงบ้าง แต่เราอาจจะถามคุณหมอได้ว่า
ค่ะ
ตอนนี้ที่เราเป็นเนี่ยเราจะต้องดูแลเรื่องของการกินยังไง ออกกำลังกายยังไงพักผ่อนยังไง
อืมค่ะ
พวกนี้ก็สามารถถามได้นะครับ
เพราะฉะนั้นโลกนี้ถ้าเรายิ่งมีความรู้มากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งแบบว่าช่วยดูแลสุขภาพเราได้อย่างตรงจุดมากขึ้น
ครับ ใช่ครับ
ทีนี้ถ้าเรามองในมุมหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดวันหนึ่งเราวินิจฉัยว่าเป็นโรคนี้ แล้ววันหนึ่งเราเกิดเหตุฉุกเฉิน
ครับ
เราแบบเกิดอาการเหล่านี้ขึ้นมาค่ะ เราจะต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างคะ
ครับ อย่างแรกนะครับ ขอมีสติก่อนเลย <chuckles> ครับ
ค่ะ
คือต้องมีสติรู้ตัวก่อนว่า โอเค ตอนนี้เราลองสังเกตดูว่า เฮ้ย อาการเนี่ยเราเริ่มมีแขนขาอ่อนแรงจริงไหมมีปากเบี้ยวไหมพูดไม่ชัดไหม
อืม ค่ะ
ไม่ต้องรอให้ครบทุกอย่างนะครับแต่ถ้ารู้สึกว่าเออมันผิดปกติไปจากเดิม
อืม อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้
ใช่ ให้รีบติดต่อโรงพยาบาลหรือว่าให้ญาติพาไปที่โรงพยาบาลได้เลยครับ
เพราะฉะนั้นวิธีปฏิบัติที่ดีที่สุดห้ามรอ
ครับ ห้ามรอครับ
ก็คือรีบไปหาหมอเลย ถ้างั้นเรามาในส่วนของการดูแลป้องกันรักษาตัวเองจากโรคนี้หน่อยค่ะ
ครับ
ว่าต้องทำยังไงบ้างคะ
คนไหนที่เป็นแล้วนะครับ อย่าคิดว่าไม่เป็นซ้ำได้
อืม
มันยังมีโอกาสเป็นซ้ำได้นะครับเพราะถ้าเกิดเรายังไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรมอะครับ
ค่ะ
คือโรคที่มันเป็นทุกวันนี้ครับ มันเกิดจากการใช้ชีวิตของเรา สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีในที่ผ่านมาความเครียดก็เป็นเรื่องสำคัญครับเพราะว่าพวกนี้ความเครียดจากงานเนี่ยสังเกตดูครับ
สะสมมา ค่ะ
คนปัจจุบันเนี่ยบางทีนะครับ อายุไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าก็เริ่มเป็นได้มากขึ้นเพราะเรื่องของพวกความเครียดการใช้ชีวิตที่มันผิดปกติไปครับในยุคปัจจุบัน
อืม ถ้าสำหรับใครนะคะที่ไม่อยากเป็นนะคะ ก็อย่าลืมที่จะดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีขึ้น หรือว่าใครที่เป็นโรคนี้อยู่แล้วนะคะ ก็พื้นฐานง่ายๆเลยค่ะ ก็คือเรื่องการกินการพักผ่อนการออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ครับ
วันนี้นะคะ ก็ได้ความรู้จากคุณหมอมากๆ แล้วก็อย่างที่แทได้สัญญากับคุณผู้ชมไว้เมื่อต้นคลิปนะคะเดี๋ยว
ครับ ครับผม
ขอแจกประกันให้คุณผู้ชมนะคะ ไปเที่ยวช่วงสงกรานต์กันหน่อยดีกว่า ประกันนี้นะคะเป็นประกันจากสินทรัพย์ประกันภัยนะคะ ประกันโควิด สิบเก้า ค่ะ เดี๋ยวเราจะพูดถึงความคุ้มครองเขาก่อนดีกว่า มาดูว่าน่าได้มากของมันต้องมีค่ะ นั่นก็คือเขามีค่ารักษาพยาบาลนะคะ กรณีเจ็บป่วย หนึ่งแสน บาทค่ะ เจ็บป่วยด้วยภาวะโคม่า ห้าแสน บาท แล้วก็คุ้มครองอุบัติเหตุด้วยนะคะ สูงสุด ห้าหมื่น บาทเลย แผนนี้นะคะ ราคา สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท เจ็ดสองสี่ นะคะ ให้ไปเลยค่ะ ห้า ท่านแรกนะคะ ที่ทำตามกติกาของเรานะคะ ก็คือแชร์คลิปนี้นะคะ เป็นสาธารณะ แล้วก็เขียนแคปชั่นนะคะ ว่าทำไมในยุคนี้นะคะ สุขภาพถึงสำคัญต่อคนเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมติด แฮชแท็ก ถามหมอออนไลน์ แล้วก็ แฮชแท็ก เจ็ดสองสี่ ประกันโควิดนะคะ ความคุ้มครองนี้นะคะ หนึ่ง ปีเต็มเลยค่ะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะเลือกความคิดเห็นนะคะ ที่ถูกใจทีมงานมากที่สุดมา ห้า รางวัลเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ
ที่ให้ความรู้เราในเรื่องของโรคหลอดเลือดในสมอง ให้ทุกคนเนี่ยได้ดูแลตัวเองได้อย่างถูกต้องมากขึ้น
ครับ
แต่ทีนี้เรามีอีก สองโรคค่ะที่ยังเหลืออยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะ คุณหมอบีจะอยู่กับเราเหมือนเดิม แต่ว่าวันนี้นะคะ ลาไปก่อน เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าดีกว่าค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ